ซูมตาแตกรวมทีเด็ดเลขปังเลขสวยของคนบันเทิง เรียกว่าใกล้เข้ามาทุกทีสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ที่เหล่าคอหวยทั้งหลายต่างไปเสี่ยงเซียมซีขอเลขกันสนั่นเลย เริ่มต้นกันที่นักแสดงหนุ่ม บอยโชคชัย เรียกว่าฤกษ์งามยามดี ได้ถอยรถป้ายแดงเป็นของขวัญวันเกิด โดยงานนี้เหล่าคอหวยต่างก็แตกตื่นส่องทะเบียนรถกันก็คือ หนึ่งแปดสี่ห้า ไปต่อกันที่น้ำเพชรตียาภาที่ล่าสุดเจ้าตัวไปแก้บน เนื่องจากสิ่งที่ตนขอนั้นสำเร็จ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ว่าเตรียมตัวรำแก้บนหนังหน้าครูค่ะ ซึ่งพอสาวน้ำเพชรรำเสร็จเจ้าตัวก็ได้หยิบลูกปิงปองเสี่ยงโชค ได้เลข สามห้าเก้า ไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้ม เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ชอบสายมูไม่เบาเลยล่ะค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาแชร์วิดีโอเปิดเลขหางประทัด หลังได้มีโอกาสจุดถวายแด่พระฤาษีนารอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา พร้อมกับระบุแคปชั่น สาธุขอให้รวยครับ นั่นก็คือเลขหางประทัดค่ะ เลขศูนย์ หก แปด และหนึ่งห้า และต่อกันที่นักแสดงอารมณ์ดีดี เป็กกี้ศรีธัญญา ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพรราชินีลูกทุ่งคนดังผู้ล่วงลับพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะออกมาให้โชคคอหวยทั้งหลาย โดยหยิบเลขปิงปองได้ก็คือ ศูนย์แปดเก้า ปิดจ็อบกันที่นักร้องหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ที่ทำคอหวยใจคอไม่ดีแตกตื่นกันครึกโครม เมื่อเจ้าตัวออกมาประกาศขายรถหรูคันงามที่เปิดเลขทะเบียนชัดเต็มตาคือ สี่ ขอไข่ชอชิง ห้าแปดสองหนึ่ง การนี้คอหวยต่างพากันวิ่งเข้าแผงลอตเตอรี่กันเลยทีเดียว